เดลี เมลคาดการณ์ 11 ตัวจริงของ “ปิศาจแดง” แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ฤดูกาลหน้า 3 หน้าใหม่โผล่ด้วยวันที่ 24 กรกฎาคม 64 ความเคลื่อนไหวของ “ปิศาจแดง” แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษที่เริ่มต้นเสริมทัพอย่างเป็นทางการแล้วหนึ่งรายนั่นก็คือจาดอน ซานโชปีกทีมชาติอังกฤษจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามโอเล่ กุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมชาตินอร์เวย์ยังไม่หยุดแค่นั้นเมื่อเขากำลังตามล่ากองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลก 2018 อย่างราฟาเอล วารานของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและมีข่าวพัวพันกับซาอูล นิเกซกองกลางทีมชาติสเปนของตราหมีแอตเลติโกมาดริดอีกด้วยล่าสุดเดลี เมลสื่อชื่อก้องของอังกฤษได้ออกมาคาดการณ์ 11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าซึ่งจะใช้ระบบ 4-3-3 เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูเป็นดีน เฮนเดอร์สัน กองหลัง 4 คนจากซ้ายไปขวาประกอบด้วยลุค ชอว์ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ราฟาเอล วาราน และอารอน วานบิซาก้าขยับขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์เป็น ซาอูล นิเกซ คุมเกมแดนกลางขนาบข้างซ้ายและขวาด้วยพอล ป็อกบ้ากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสปิดท้ายที่แนวรุกมีจาดอน ซานโชตะลุยทางฝั่งขวา มาคัส แรชฟอร์ดบู๊ทางฝั่งซ้ายและล่าตาข่ายโดยเอดินสัน คาวานี่